วันนี้เราก็รวมกัน นะปฏิบัติ ภาวนา การปฏิบัติภาวนานี้ก็เป็นการฝึกจิต ของเราจากที่ มีความไม่รู้ เราก็จะฝึกจิตของเราให้มีความรู้ โดยการ เดินทาง ตามที่พระพุทธเจ้าสอน ซึ่งการเดินทางนี้ ตามทางที่ประเสริฐมันก็จะ สิ้นสุดลงได้ จากการเดินทางของเรา ถ้าเราไม่เดินทางนะ หนทาง ที่เราเดินนั้นออกนอกของคำสอน เราก็จะท่องเที่ยวไปในวัฏสงสาร ดังนั้นการเดินทางเราก็ต้องทำด้วยตัวเองอย่างเช่นพวกเรามาวันนี้แหละ อาศัยความเพียรอาศัยความตั้งใจ ในการรวมกันมาปฏิบัติ เพราะการที่เราจะมาพบกับพระธรรมคำสอนเช่นนี้นะไม่ใช่ของง่าย เพราะความเกิดขึ้นของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เกิดขึ้นได้ยาก ต้องอาศัยมหาบุรุษที่มีความปรารถนา มีความเสียสละ ที่จะสร้างบารมี อย่างใหญ่หลวง เพื่อประโยชน์สุขนะ ของมนุษย์เทวโลก เทวดาพรหมทั้งหลาย ต้องสร้างบารมี นานนับไม่ถ้วนทีเดียว เช่นชาตินี้พวกเราเกิดขึ้นมาแล้วก็โอกาสดี เรียกว่าเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาสั่งสมอบรมเอาไว้ ได้เกิดมาพบกับธรรมะ ของพระองค์ ก็เรานี่พยายาม ปฏิบัติ บูชา คุณของท่าน ที่ท่านมีคุณต่อพวกเรา อย่างกว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดหาที่ประมาณไม่ได้ เรามี ความตั้งใจจริงและปฏิบัติบูชาท่านจริงเป็นสิ่งที่พระองค์ได้สรรเสริญ เพราะการบูชาด้วยดอกไม้ของหอมก็ดี การกราบการไหว้ก็ดี พระพุทธเจ้า ท่านก็ เห็นว่านี่ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่การปฏิบัติบูชาท่านนั้นสำคัญ เพราะมันจะเกิดประโยชน์อย่างมากมาย มหาศาลแก่จิตใจ ของเรา อันนี้เราเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันกว้างใหญ่ไพศาลอันบริสุทธิ์ ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้แต่ว่าท่านต้องการความสุขที่ระหว่างนิพพาน พระองค์ก็ได้รับมานานแล้ว แต่ยังท่องเที่ยวไปในวัฏสงสารลงมาสร้างบารมี เพื่อใคร ก็เพื่อพวกเรามวลมนุษย์ นี้ ได้ลิ้มรสของธรรมะ เมื่อเราปฏิบัติบูชาก็ไม่ใช่ว่า เฉพาะเรามาปฏิบัติธรรมกันในวันนี้ การที่พวกเรามีสติอยู่เสมอนั้นน่ะเราก็เท่ากับว่าได้อยู่ใกล้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า การที่มีสตินี้นะก็ฝึกกันได้ นะ แม้แต่ว่าเด็กๆก็ตามเนี่ยมีอายุแค่เจ็ดขวบ สมัยพุทธกาลเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย เด็กหญิงเด็กชาย แล้วเป็นผู้หญิงผู้ชายนี่ก็ฝึกได้ทั้งฆราวาส หรือว่าเป็นนักบวช ก็ฝึกเจริญสติ สติที่ฝึกดีแล้วเจริญดีแล้วจิต มีความสงบขึ้นก็จะมี ความตั้งมั่นของสมาธิ มีปัญญาที่จะเห็น ธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนได้ ในสมัยพุทธกาลเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง พระเจ้าได้เทศสอนเรื่อง การเจริญซึ่ง มรณสติระลึกถึงความเสื่อมไปของสังขาร เด็กผู้หญิงแม้เจ็ดขวบนั้นกุมารีน้อยก็ฝึกจนชำนิชำนาญ ได้สมาธิความตั้งมั่นของใจ นี่กรนี้เมื่อถึงเวลาที่นะเธอได้บ่มบารมีเต็มแล้วเนี่ย กุมารีน้อยนี้บ่มบารมีเต็มก็เข้าข่ายพยาน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะตอน ก่อนรุ่งอรุณนี้พระองค์จะแผ่ข่ายพยาน ไปก่อนว่าจะมีใครบ้าง ที่จะได้รู้ได้เห็นในธรรมะ ก็ปรากฏว่ากุมารีน้อยคนนี้ซึ่งพระองค์เคยไปเทศที่หมู่บ้านของเธอ เข้าข่ายพยานที่จะรู้ที่เห็นธรรมะได้ ข่ายพยานก็หมายความว่าสามารถมีความสามารถที่จะรู้ธรรม นะ พระองค์ได้ดูด้วยญาณของท่านนะ พระองค์ก็เสด็จไปที่หมู่บ้านของกุมารีน้อยนี้ มีประชาชนนั่งรอฟังธรรมะ แต่พระเจ้าก็ยังไม่ทรงแสดงธรรมยังทรงนั่งนิ่งอยู่ ว่ากุมารีน้อยยังไม่มา นี่เมื่อเด็กกุมารีน้อยนี้มาแล้วนะมานั่งอยู่นะก็กราบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็นั่งนิ่ง อันนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ พูดนะด้วยคำที่ไพเราะอ่อนหวานเป็นคำถาม นะถามว่าถามกุมารีน้อยว่าเธอมาจากไหน เธอมาจากไหน ถามอย่างนี้ และกุมารีน้อยนี้ก็ตอบว่า ไม่ทราบ นะ ไม่ทราบพระเจ้าข้า เออถามว่ามาจากไหน กุมารีน้อยนี้ก็มาจากบ้านแต่ไม่ทราบพระเจ้าค่ะตอบอย่างนั้นประชาชนก็รู้สึกว่าไม่พอใจ เป็นอันมากทีเดียว อันนี้พวกเราพอจะรู้ความหมายกันไหม ถ้ามีคำถามนี้ถามขึ้นมา เราจะรู้ไหมใครรู้บ้าง ให้ใครรู้ก็ยกมือขึ้นตามศูนย์ มาเลเซียสิงคโปร์ เคยได้อ่านพระสูตรนี้ไหมหรือได้ฟังไหม ที่ไหนถาม มันดาวธรรมะวันนี้มามากก็ถามมาดาวธรรมะก่อน
เขาเข้าใจว่า เด็กก็ ไม่ตอบคำถามลึกซึ้งกว่านั้นที่หมู่บ้านมาฟังครับก็ว่า ชาติก่อนก็มาจากไหน
นี่ไม่ว่าเด็กกุมารีน้อยนี้แม้แต่ว่าเด็กเจ็ดขวบ แต่ว่าปัญญาของเธอนี้ก็มีปัญญามาก นะแม้แต่ผู้ใหญ่ที่อยู่นั่งที่นั่นก็ยังไม่เข้าใจ ในความลึกซึ้ง ของธรรมะของคำถามของพระพุทธเจ้า เพราะว่าเด็กนี้ก็มาจากบ้าน นะ เด็กก็ทราบอยู่แล้วพระพุทธเจ้าก็ทราบอยู่แล้วเด็กนี้มาจากบ้าน แต่ถามเป็นธรรมะว่ามาจากไหน คือเกิดมาจากไหน ชาติที่แล้วเธอมาจากไหน อย่างเนี้ยกุมารีน้อยจะบอกว่าไม่ทราบ ว่ามาจากไหนเหมือนกันน่ะ พระพุทธเจ้าก็ถามต่ออีก แล้วเธอจะไปไหน ถามเด็กน้อยนี่เอกว่าจะไปไหนเธอกำลังจะไปไหนเนี่ย เด็กน้อยคนนี้เจริญในมรณานุสติอยู่ นะเธอก็ตอบว่าก็ไม่ทราบพะยะค่ะ ประชาชนก็ฮือขึ้นเลยโอ้ เด็กตัวน้อยๆนี่มันเล่นลิ้นกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ นะก็คิดดูสิ ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เคารพบูชาไม่ได้เคารพบูชาแต่เด็กก็ตอบ ด้วยสติปัญญา ว่าไม่ทราบพะยะค่ะ ทำไมถึงตอบแบบนี้เราถามที่ศูนย์มาเลเซีย อินเดีย ทำไมเด็กกุมารีน้อยตอบแบบนี้ ที่ศูนย์ไหนถาม
เอ่ออินเดียตอบว่าเขาก็ไม่รู้ครับแต่เขาเพิ่งอ่านพระสูตร อีกบทหนึ่งว่าไม่มีใครมาเกิดไม่มีใคร ไปไหนอะไรอย่างนี้ครับก็มีแต่ความทุกข์เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป
อันนั้นก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของธรรมะ แต่อันนี้ก็ความหมายนี้ก็ว่าเธอมาจากไหนแล้วเธอไปไหน เด็กกุมารีน้อยนี่กำลังจะไปลงที่ทอผ้าของ ของของพ่อของเขาใช่ไหม ก็ เด็กคนนี้ทราบอยู่แล้ว ว่าจะเดินทางไปที่นั่นพระพุทธเจ้าของพระองค์ก็ทรงทราบ แต่เด็กคนนี้คือภาวนาอยู่ว่าชีวิตไม่ไม่แน่นอนสังขารเป็นทุกข์ต้องตาย จิตก็สงบนิ่งอยู่ แต่เขาไม่รู้ว่าตายไปแล้วนี่เขาจะไปไหน นะเขายังมีความ สงสัยอยู่เหมือนกัน ความหมายคือไม่รู้ว่ามาจากไหน ไม่รู้ว่าจิตของเราหลังจากตายจะไปไหน เขาจะรู้สึกตอบพระพุทธเจ้าว่า ด้วยธรรมะว่าไม่ทราบพระเจ้าข้า ความหมายแบบนี้ ประชาชนก็เริ่มจะเสียงดังขึ้นและโมโห เด็กผู้หญิงน้อยนี่มากเลย อันนี้เป็นข้อที่สองนะผ่านไป ในข้อที่สามพระพุทธเจ้าก็ถามย้ำอีกว่า เด็กน้อยกุมารีน้อยนี่เธอไม่ทราบหรือ นะเธอไม่ทราบหรือถามย้ำไปเมื่อกี้ถามว่า เธอทราบไหมเธอมาจากไหนเธอจะไปไหนเด็กก็ตอบว่า ไม่ทราบ นี่พระองค์ถามว่าเธอไม่ทราบหรือถามย้อนกลับไป กุมารีน้อยตอบกลับไปอีกว่าทราบพะยะค่ะ ประชาชนก็คราวนี้ สติก็เริ่มจะแตกแล้วนะโมโหมาก แต่ว่าอันนี้เป็นภาษาธรรม นะคำว่า เธอทราบอยู่ พระพุทธเจ้าถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอก็ตอบว่าเธอทราบ ทราบว่าตายแน่ นะทราบว่าตายแน่ ในคำตอบที่อยู่ในใจพระทราบตอบว่าทราบว่าตายแน่คือพิจารณาความตายเป็นประจำจนสมาธิและสติตั้งมั่น นั่นทราบว่าตายแน่ พระเจ้าก็ถามว่าแล้วเธอทราบหรือถามอีก อันนี้ธรรมะก็ตอบเลยเนาะ กุมารีน้อยนี่ก็ตอบว่า อืม เธอก็ไม่ทราบเหมือนกัน คำว่าไม่ทราบเหมือนกันคือไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ ตายเวลาไหนตายที่ไหน นะอันนี้ไม่ทราบ เท่านั้นเองจิตของเธอก็นั่งเป็นสมาธิ พระเจ้าก็เลยเทศว่าโลกนี้นะมันมืด ผู้ที่รู้แจ้งมีน้อย มารีน้อยได้เข้าใจในอริยสัจสี่เรียกว่าได้เห็นธรรม เป็นพระโสดาบัน การที่มีสตินะที่ที่จะรู้ได้นี้ก็ เห็นไหมว่าในสมัยพุทธกาลก็มีมาแล้วไม่เป็นเด็ก หญิงเด็กชายก็รู้ได้ และพวกเราที่พยายามปฏิบัติกันนี้ ทุกทุกวัน ว่าเจริญสติ ของเราให้มากขึ้นมากขึ้น นะสมาธิความตั้งใจมั่นก็จะมีก็จะมีปัญญา ที่จะรู้ได้ เหมือนกับมะม่วง ใบหนึ่งจากใบเล็กๆก็โตขึ้นโตขึ้น เป็นใบใหญ่ก็เปลี่ยนไปทีละน้อยจนเป็นมะม่วงที่สุกได้ ก็เกิดจากการปฏิบัติการเดินอยู่ในหนทาง หนทางแห่งการเดินจะสั้นลง และในสุดก็จะสิ้นสุดลงได้ ด้วยการเดินทางของเรา กุมารีน้อยนี้ได้บรรลุซึ่งพระโสดาบันแล้วก็ไปหาพ่อเขาที่ โรงที่ทำผ้า พ่อนี่ก็เผลอหลับไป นะได้ยินเสียงเปิดประตูมาก็เลย ปล่อยคันที่ทำงานอยู่ก็พุ่งชน ที่หน้าผากของกุมารีน้อยนี่ก็สิ้นชีวิต พ่อก็เสียใจมาก ก็มากราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์เทศนาให้ฟัง ก็เข้าใจจึงขอ อุปสมบทเป็นพระ ในความที่รักลูกนะแต่เมื่อลูกนี้ ได้บรรลุธรรมไปแล้วพ่อก็ดีใจและปฏิบัติในสุดก็เป็นพระอนาคามี คือผู้ที่ไม่กลับมาเกิด คือไม่มีผู้ที่จะกลับมาเกิดนั่นเอง การรู้การเรียนธรรมานี้ก็เกิดจากการฝึกฝนนะทีละน้อย เหมือนพวกเรานี่แหละต้องเริ่มต้น ก็ต้องฝึกฝนตั้งแต่ว่าความอดทน ในการทำการงานซึ่งต้องอยู่กับคน จำนวนมาก เราเป็นลูกน้องก็ต้องอยู่กับหัวหน้า เป็นหัวหน้าก็อยู่กับลูกน้อง นะบางครั้งมีการกระทบกระทั่ง ในใจมีความพอใจมีความไม่พอใจ ต่างๆเกิดขึ้นมากมายระหว่างวันเราฝึกธรรมะก็ต้องมีสติ ดูใจของเราไว้ควบคุมใจของเราเอาไว้ ให้ดี โดยความอดทนเป็นพื้นฐาน ถ้าจิตภาวนานานๆก็มีสมาธิถึงจะสู้กับอารมณ์ได้ดีขึ้นมา ก็ต้องฝึกฝนอบรม ทุกๆวัน เอาชนะใจตัวเราเองทุกๆวัน โดยการที่เรามี ขันติ อดทน มีสติ พิจารณามีปัญญา แล้วก็ใจของเราก็จะวางได้ทีละน้อย นะพยายามปฏิบัติอย่างนี้บ่อยๆเราก็ถึงจะได้เห็นธรรมเหมือนกุมารีน้อยนี้ มีคำถามอะไรบ้าง สนทนาธรรมบ้าง
โคกาครับก็ในการปฏิบัติของเราเราจะรู้ว่าจิตพัฒนาถึงไหนแล้วครับ มัน รู้ได้ยังไง
เราจะเริ่มรู้จาก สติ ของเราที่ดีขึ้น นะจิตของเราที่มันไหวไปกับอารมณ์ ทั้งหลายมันมีระยะที่สั้นขึ้น แล้วเรานั่งสมาธิกับสมาธิอิ่มใจมันจะค่อยๆมีมากขึ้น พัฒนาเป็นปัญญามันก็จะหมุนไปเป็นศีลสมาธิปัญญา เราจะเข้าใจเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆจะเข้าใจชัดเจน เดี๋ยวเมือง
กราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ
เมือง อ่ะ เมืองไทยจะถามบ้างเอาไปยัง
เออจะถามพระอาจารย์นะคะว่า พระอาจารย์คะที่ที่ทราบมาบอกว่าแท้จริงเราคือใจใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ว่ามีคำถามหนึ่งที่อยู่ในใจที่บอกว่าจิตเกิดดับนะเจ้าค่ะจิตเกิดดับนี่คืออะไรเจ้าคะ ดวงหนึ่งเกิดดวงหนึ่งดับไม่เข้าใจคำถามเนี่ยค่ะ
คือคือตัวเราจริงๆคือใจใช่ไหมคำถามแล้วก็จิตจิตเกิดดับนี้คืออะไร
ค่ะค่ะ
ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
นี่คำตอบก็คือสภาวะจิต ก็มีความเกิดดับดวงหนึ่งเกิดดวงหนึ่งดับไป เรามีสติ จะรู้ว่า จิตที่มีอารมณ์ความโลภความโกรธความหลงก็ดี มันก็เกิดดับ จิตไม่โลภไม่โกรธไม่หลงก็เกิดดับ ก็ไม่ไม่เอาจิตนี้มาเป็นตัวเราเราเป็นจิต นะให้เรามีปัญญารู้รอบอย่างนี้ก็ว่าจิตสักแต่ว่าจิต ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาคือไม่ยึดในจิตนี้ว่าเป็นเรา ปล่อยวางจิตก็จะมีความทุกข์ก็ไม่เกิดขึ้น
คือจิตที่เกิดดับนี้ไม่ใช่เราใช่ไหมเจ้าคะ
ถ้าถือว่าเป็นเราเป็นตัวตน เมื่อเป็นตัวตนแล้วมันจะเป็นตัณหามันจะเป็นทุกข์ไป
อ๋อถ้าถือเป็นตัวตน แต่ที่ว่าจิตเดิมมาพัดสอนนะเจ้าค่ะใช่ใช่จิตไม่ใช่จิตตัวนี้ใช่ไหม
จิตประภัสสรก็ตามก็ให้มีความรู้ว่านี่ไม่ใช่เราทั้งนั้น
อ๋อก็คือไม่ใช่เราทั้งนั้นเลย
ไม่ใช่เราสุดท้ายแล้วเป็นอย่างนั้น
สุดท้ายคือสักแต่ว่ารู้อย่างนั้นเหรอเจ้าค่ะ
รู้แล้วก็ปล่อยด้วย
คือไม่มีตัวตนเราเขา
ถูกต้องอย่างนั้น
คือสักแต่ว่ารู้แล้วผู้รู้กับผู้ดูต่างกันไหมเจ้าค่ะ
ก็อย่างแรกสักแต่ว่ารู้แล้วนั่นสักแต่ว่ารู้รู้แล้ว
สักแต่ว่ารู้
รู้แล้วก็ปล่อย
รู้แล้วก็ปล่อย
ที่นั่นมาหลายคนเหมือนกันนะที่นะ วันนี้ที่บรรดาธรรมะมาเยอะเหมือนกันเนาะ มาหลายคนนั้น นะ รวมกันมาเนี่ย
อินเดียเวสต์มันถามว่าตอนที่เขาเครียดทำไมเขามี ความคิดในด้านไม่ดีครับ
อืม
เกิดขึ้นมาประจำครับ
ก็เป็นธรรมชาติอย่างนั้นแหละ จิตที่เคยอบรมมาอย่างนั้นมันก็จะคิด ไปลักษณะนั้นก็ให้มีสติ ดึงกลับมาแล้วก็เปลี่ยนใหม่ ใส่ข้อมูลใหม่เข้าไปคิดแต่สิ่งที่ดีแทน เมื่อเรารู้เท่าทันความคิดไม่ดีก็ดับไป นะ มันเป็นธรรมชาติของจิต เราก็อย่าไปกังวล เราอย่าไปโทษตัวเราเองอย่าไปว่าตัวเราเองว่าไม่ดี ความคิดไม่ดีมันเป็นบาปเป็นกรรมยิ่งจะไปซ้ำเติมตัวเรา เพียงแต่รู้เท่าทันความคิดนั้นแล้วก็ปล่อยไป แล้วก็เปลี่ยนความคิดคิดแต่ดีๆ ทำอย่างนี้ไปแล้วความคิดไม่ดีมันจะน้อยลงไปเอง หลวงพ่อชาก็เคยเทศให้ฟังเหมือนกัน ท่านบอกว่าเราก็ซื้อ เอ่อ ผลไม้ไป นะสิ่งที่ มันเป็นเปลือกมันแหลมคมเช่นทุเรียนเราก็ทิ้งไป อย่างนี้เป็นต้นเราซื้อปลาไป เราก็กินเนื้อมันก้างปลาเราก็ทิ้งไปความคิดไม่ดีอันไหนเราก็ทิ้งไปเราก็ไม่เอา อย่าไปทุกข์ด้วย ให้มีสติรู้เท่าทัน ก็มีอันนี้ก็มีคำถามให้ไปคิดพิจารณาเนาะ หลวงพ่อชาท่านเทศว่า บอกปลาอยู่ในน้ำไม่เห็นน้ำนกอยู่บนฟ้าไม่เห็นฟ้า มันมีความหมายอย่างไร ก็ฝากให้พวกเราไปคิด ศุกร์หน้าเดี๋ยวอาตมาจะมานะหาคำตอบด้วยกันทั้งพระด้วยนะ ทั้งพระแล้วด้วยไปคิดพิจารณานะ ยอมรับพรนะ ก็ ที่เราได้สร้างความดีปฏิบัติบูชา ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อานิสงส์ที่เราได้ถวายนี้ก็ขอให้พวกเรา นั้นด้วยบารมีของพระพุทธเจ้าให้มีความสุขความเจริญ ด้วยการทุกๆท่าน